ชเวบ สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นของพี่ Droopy นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการนอนกลางวันของพี่ Droopy วันนี้เขากรนแซ่บมาก ไปรับชมกันได้เลย
กรนได้แซ่บมากนะ ตอนแรกเราก็นึกว่าเสียงอะไร ใครมากรนอยู่ตรงนี้ เสียงเหมือนคนกรนเลย ที่ไหนได้ หมากรน พี่จูบมึงคือกลนคือคนแถว่า ได้ยินเสียงก็นึกแต่ว่าอีหยังอีหยัง ใส่หูฟังอยู่ก็ว่าเสียงอีหยังวะ งืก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  หมากรนบ่ะ ป๊าด ก่อนตามหาเสียงว่าเสียง อีหยังกันแน่ แล้วเราก็ว่าเสียงโทรศัพท์บ่ ใครมากรนอยู่ในโทรศัพท์วะ กำลังดูคลิปอยู่ โอ้ที่ไหนได้ หมามาแอบนอนอยู่นี่ นอนเฉยๆไม่พอ กลน กลนงืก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  โอ้ อ๋อ หน้าอยู่นี่ จมูกอยู่นี่ จมูกยาว หมาจมูกยาว กลยังกับคน กลเสียงดังด้วย ป๊าด ปล่อยไว้กับพ่อกับแม่เดือนหนึ่ง สงสัยจำมาเนี่ย เสียงกรนเหมือนพ่อเลย งึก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 แบบนี้เลย เดี๋ยวจะส่งไปให้พ่อดู ใช่ไหม น้องยังไม่ตื่นอีก เนาะ จอกหัวนอนนี่ชอบขนาดเลยนะ จอกนี่นี่ จุ๊บจอง ใช่ไหม กลได้แซ่บนัวมากเลย เอาแค่นี้แหละ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครั
เหนื่อย ดู ไม่ตื่น
บ
หลับดีหลับได้หลับกลเสียงดังด้วยน่ะ